วันนี้มาบอกเทคนิคการทำวุ้นเป็ดประกบกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะทำวุ้นเป็ดไปส่งคาเฟ่ค่ะ เราก็มาเตรียมแม่พิมพ์นะคะ เป็นแม่พิมพ์พลาสติกนะคะ ขนาด 5 เซนค่ะ นำมาพิงกับกำแพงแล้วก็หา ตัวที่รองแก้วก็ได้นะคะ มาดันไว้ให้เขาตั้งขึ้น เราก็มาเตรียมผสมสีนะคะ ทำปากเป็ดก่อนค่ะ เราใช้สีส้ม1หยดนะคะ กับน้ำวุ้นนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ คนผสมสีให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ใช้ dropper นะคะ ดูดน้ำวุ้นขึ้น แล้วก็มาหยอดตรงช่วงปากเป็ดนะคะ หลักการนะคะ เราจะใช้ ตัวเป็ดนะคะ ตรงกลางก่อนนะคะ 3 ตัว แล้วก็เพราะว่าเขาหันหน้าสลับกันอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำตรงกลางก่อน ก็หยอดให้ครบเลยค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 6 ตัว เราก็หยอด แม่พิมพ์นะคะ 6 ชิ้น มีไหลเยิ้มนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีวิธีแก้ค่ะ เมื่ออุณหภูมิเราเซตมาดีแล้วนะคะ เขาก็จะเย็นตัวเร็วมากเลย หลังจากนั้นเราก็มาหยอดในช่วงปีกกันค่ะ ด้วยวุ้นสีขาวค่ะ มันจะเป็นกระเปาะพอดี เราก็มาแก้นะคะ ก็ใช้มีดคว้านนะคะ กรีดแล้วก็เขี่ยเศษ ที่เกินออกนะคะ แล้วก็นำทิชชู่มาเช็ดออก แล้วก็ไปหยอดปีก ในส่วนของวุ้นสีขาวกันนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเซตตัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาผสมตัวเป็ดนะคะ เราจะใช้สีน้ำ สีเหลือง มะนาวนะคะ กับน้ำวุ้นนะคะ ประมาณ 100 ml นะคะ หยดไปก่อน 5 หยดนะคะ แล้วก็เทสสีดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า สีเหลืองถูกใจแล้วก็เท่านี้ก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้เข้มอีกนิดนึงก็หยดเพิ่มไป 1-2 หยดนะคะ โอเค ได้สีถูกใจแล้ว เราก็มาแบ่งนะคะ หาถ้วยนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยตวงนะคะ ที่เปิ้ลใช้ ก็คือมันจะมี จะงอย ปากนะคะ เพื่อส่งน้ำวุ้น ได้ดีนะคะ อันนี้เราจะเท จนเต็มแม่พิมพ์เลยนะคะ ในเริ่มต้น 3 ตัวนี้ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าว น้ำหอมนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เติมให้เต็มเลยค่ะ เทให้เขาเชื่อมตรงปากด้วยนะคะ เพราะว่าวุ้นที่มีอุณหภูมิ อุ่นๆหน่อยนะคะ เขาก็จะเชื่อมในสิ่งที่เราหยอดไปแล้ว อย่างเช่นปากแล้วก็ปีกให้ติดกันไม่หลุดนะคะ แล้วก็หยอดใส่เนื้อมะพร้าวน้ำหอมลงไป จนครบนะคะ ตามจำนวนที่เราจะทำนะคะ ก็ทำในส่วนแม่พิมพ์ช่วงตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเซตตัวค่ะ สามารถวางไว้ในอุณหภูมิปกติได้ หรือว่าถ้าเกิดใครมีแม่พิมพ์จำกัดนะคะ ก็สามารถนำเข้าตู้เย็นเพื่อให้เขาเซตตัวเร็วขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของ ตัวเป็ดที่เราจะมาประกบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นำแม่พิมพ์นะคะไปพิงกำแพง แล้วก็ดึงเฉียงออกมา แล้วก็เอาถาดรองแก้วนะคะ ดันไว้ สังเกตนะคะว่าให้ปากเป็ดหันลงมาทางพื้นนะคะ แล้วก็เราก็ไปหยอดน้ำวุ้น ทำส่วนปากนะคะ สีส้มค่ะ หยอดให้ครบเลย อันนี้เราจะปล่อยให้วุ้นเขาคลายความร้อนลง แล้วเขาก็จะเซตตัวง่ายเลยนะคะ หยอดไปปุ๊บมันก็เกาะแม่พิมพ์เลยนะคะ ในช่วงปาก เราจะทำสาธิตให้ดู 6 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็หยอดที่ปาก เมื่อเขาจะเซตตัวง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเราคน น้ำวุ้น ให้เขาคลายเย็นแล้ว จากนั้นเราก็มาหยอดปีกเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราหยอดในส่วนนั้นเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้ส่วนแรกที่เราทำไว้ก็จะเย็นตัวพอดีนะคะ สัมผัสดูนะคะ เนื้อผิวก็จะเป็นฟิล์มๆหน่อยนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ดันค่ะ ดันที่ก้นกับส่วนหัวนะคะ ออกมาก็ จะออกมาแบบสมบูรณ์แบบ ปากก็ติดดีนะคะ ปีกก็ติดด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่อุณหภูมิวุ้นที่เราเท เขาก็จะเชื่อม สิ่งที่เรา หยอดไปตอนแรกนะคะ ให้ติดกัน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดในส่วนของ ตัวเป็ดอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะนำมาประกบ แบ่งน้ำวุ้นนะคะ เทออกมาใส่ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็นำมาหยอดในตัวเป็ด หยอดไม่ต้องเต็มนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าว ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ไปหยิบเป็ดที่เรา แกะออกมาในเซตแรกนะคะ แล้วนำมาประกบ ตัวแรกอาจจะพลาดนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะน้ำวุ้นที่เราเทไปครั้งแรกอาจจะร้อนไป อันนี้เปิ้ลก็เลยเททุกตัวเพื่อรอให้เขา เซตตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หยอดมะพร้าวรอ แล้วก็ไปหยิบเป็ดนะคะ ที่เราแกะออกมาครั้งแรก วางประกบแบบนี้เลย นี่ค่ะ จะสนิทเลยนะคะ เขาก็จะดูดกันเอง เพราะว่าวุ้นที่เราเทเมื่อสักครู่ก็จะมีอุณหภูมิที่ยัง อุ่นๆนะคะ ก็สามารถเชื่อม เป็ดประกบ <laughs> อันนี้อาจจะเทมากไปนะคะ ก็ทะลัก ออกมา ก็คือเทไม่ต้องเต็มนะคะ เทคนิค ก็มีผิดพลาดให้ดูเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเทพอดีมันก็จะประกบกันอย่าง เนียนสนิทเลยนะคะ ปากก็จะตรงกันเลยค่ะ ก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยให้เขาตรงได้นะคะ นี่เรียบร้อย รอให้เขาเซ็ตตัวค่ะ วางในห้องอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ หรือจะนำไปเข้าตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัวเร็วขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะออกจากแม่พิมพ์กันค่ะ โดยใช้มีดคว้านนะคะ แทงไปที่ฐาน แทงแบบตรงๆนะคะ วุ้นเป็ดก็จะออกมาง่ายดายเลย ในส่วนที่เราหยอดแล้วมีการเนื้อวุ้นทะลักนะคะ เราก็สามารถใช้มีดคว้าน ตัดแต่งนะคะ ก็คือกรีดไปตรงๆนะคะ แซะๆแบบนี้นะคะ ตัดนี่ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คว่ำ แล้วก็ใช้มีดคว้านแทงตรงๆขึ้นไปนะคะ ที่ฐาน ระวังเนื้อมันหลุดด้วยนะคะ ตัววุ้นก็จะหลุดออกมาง่ายเลยนะคะ ตัดแต่งในส่วนที่เกินนะคะ ที่เป็นข้อผิดพลาดทำให้เห็นเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราหยอดน้ำมากไป เนื้อมันก็จะปริ้นออกมาแบบนี้ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ผิดเป็นครูนะคะ ก็สามารถตัดแต่ง ได้ นี่มันก็ออกมาเป็นเนื้อๆแบบนี้นะคะ ก็เอาออกมาจนครบเลยค่ะ ใช้มีดคว้านแทงขึ้นไปตรงๆ แล้วเป็ดก็หลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ แทงตรงๆนะคะ ไม่ต้องคว้านทั้งตัวนะคะ แทงไปที่ฐาน แล้วก็หลุดออกง่ายเลย เราก็จะมาตัดแต่งนะคะ ส่วนที่เกินใช้มีดคว้านนะคะ ไล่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  ให้เนียนเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นเป็ดประกบของเราค่ะ ก็พร้อมส่งคาเฟ่แล้วล่ะค่ะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันได้เลย